การละหนึ่งพัน โยมรับพระก่อนโยม โยมว่าตามนิพระนะ โคทินัง วัคเมธานัง ใหญ่อีกหนึ่งศรัทธาร่วมบุญด้วยกันก็กองทุนละร้อยละร้อยโยมครอบครัวเราใครใครใคร
อภิปาเรนตุมังนะโมพุทธายะ พุทธบูชามหาเตชวันโตปาเรนโตปฏิกติยัง นิพพานังปรมังสุขัง
คณะศรัทธาเราญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญถวายปูนถวายทรายบูรณะศาลาการประเรียนอย่าง
พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสารนังคัจฉามิยุคานิอัฏฐปุริสตุชลาวิมา
ก็
นี ทีภุมมาจายันตุเทวาชรธารวิสมุ ธรรมสาวากายะกันเจวะเทวหะเททรัพย์สินเงินทองความวิบาทประชุมในพร้อมกันประสาทพิธี บวงสรวงสักการะสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กิจกรรมการแข่งขัน ในบัด พุทธเตเจนะธรรมโดยเทศบาลนครพิษณุโลกได้จัดตกแต่งถวาย